สกัดทองเป็นใน ห้า นาที ไปดูกันครับเพื่อนๆครับ ใช้น้ำเปล่า หนึ่ง ส่วน บวกกับกรดไนตริก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่ง ส่วนผสมเข้าด้วยกันอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง ทองแดงถูกทำลาย เหลือแค่ทองคำไว้ ใช้ผ้ากรองเอาฝุ่นทองคำ และล้างน้ำกรดออกจนหมด เข้าสู่กระบวนการ เอ อาร์ สูตร เอ อาร์ กรดเกลือ สาม ส่วน บวกกรดไนตริกอีก หนึ่ง ส่วน ผสมเข้าด้วยกัน เทน้ำ เอ อาร์ ลงในชิ้นงาน ทองจะเริ่มละลายกลายเป็นน้ำ ปล่อยให้น้ำ เอ อาร์ ละลายทองจนหมด เมื่อทองคำได้ละลายเป็นน้ำหมดแล้ว กรองด้วยทิชชู่หรือว่าสำลีให้น้ำใสมากที่สุด หลังจากที่เราได้น้ำ เอ อาร์ ที่ใสแบบนี้แล้ว เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการตกทองได้เลย ผสมน้ำร้อนกับเมตาไบต์ซัลไฟด์เข้าด้วยกัน กลับมาที่น้ำ เอ อาร์ ที่ใสๆของเรา ใส่ปุ๋ยยูเรียเพื่อน็อกกรดไนตริกเข้าไป เทโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์ที่ผสมน้ำร้อนไว้ลงไปในน้ำ เอ อาร์ ของเรา หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน และเราก็จะได้ตะกอนทองคำแบบนี้ นำไปล้างน้ำร้อนสองรอบ จากนั้นก็นำมากรองเอาตะกอนไปเข้าสู่กระบวนการหลอมได้เลย เราจะหลอมทั้งกระดาษแบบนี้ไปเลย และก็เสร็จสิ้นกระบวนการเป็นที่เรียบร้อย ทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเราวันนี้ เงาวับ